สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยลงลึกกันเรื่อง Novo Nordisk นะคะ บริษัทยาจากเดนมาร์กที่แบบว่าตอนนี้ใครๆก็พูดถึง โดยเฉพาะยากลุ่ม GLP-1 agonist อย่าง Ozempic กับ Wegovy ที่ดังมากๆ เรามีข้อมูลบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจหลายชิ้นเลยค่ะ ลองมาเจาะลึกกันว่าอะไรคือหัวใจสำคัญของเขา แล้วภาพข้างหน้าจะเป็นยังไง
ครับ คือประเด็นสำคัญมันไม่ใช่แค่เรื่องยานะครับ แต่มันเป็นปรากฏการณ์เลยที่เชื่อมโยงกับแนวโน้มสุขภาพของคนทั่วโลก ทั้งเรื่องเบาหวาน แล้วก็โดยเฉพาะโรคอ้วนที่เพิ่มขึ้นเยอะมากจริง ๆ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็จะครอบคลุมตั้งแต่ตัวธุรกิจหลักๆ ของเขาเลย ไปจนถึงเรื่องการเงิน จุดแข็ง แล้วก็ความท้าทายต่างๆ ด้วยครับ น่าจับตามาก
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มจากภาพรวมธุรกิจกันก่อนเลยนะคะ Novo Nordisk นี่เขามี 2 ส่วนหลักๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักๆ มี 2 กลุ่ม คือกลุ่มดูแลผู้ป่วยเบาหวาน แล้วก็โรคอ้วน อันนี้เป็นรายได้ก้อนใหญ่สุดเลย กับอีกส่วนก็คือกลุ่มโรคหายากครับ
แต่ที่ทำให้บริษัทโดดเด่นมาก ๆ เลยก็คือกลุ่มแรกเนาะ โดยเฉพาะ Ozempic ที่ใช้รักษาเบาหวานประเภท 2 กับ Wegovy สำหรับลดน้ำหนัก ทั้งสองตัวเป็นยากลุ่ม GLP-1 agonist ที่แบบฮือฮากันมาก
ใช่ครับ ยากลุ่ม GLP-1 agonist นี่สำคัญมาก คือหลักการทำงานง่ายๆ เหมือนเลียนแบบฮอร์โมนในลำไส้เราที่ชื่อ GLP-1 ซึ่งมันจะช่วยกระตุ้นการหลั่งอินซูลินตอนที่น้ำตาลในเลือดสูง แล้วก็มันช่วยลดความอยากอาหารด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับ ก็เลยมีประสิทธิภาพทั้งคุมเบาหวานแล้วก็ลดน้ำหนักได้ดีมาก นี่แหละครับ หัวใจสำคัญเลย แล้วก็อีกส่วนที่ขาดไม่ได้คือ การที่ Novo Nordisk เขาทุ่มเทเรื่องวิจัยพัฒนาหรือ R&D มาตลอด อันนี้เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตจริง
การทุ่ม R&D นี่เองก็สะท้อนออกมาในผลประกอบการด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่าตัวเลขการเงินเขาแข็งแกร่งมาก
ๆ แข็งแกร่งจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะรายได้จากยากลุ่ม GLP-1 นี่คือพระเอกเลย ถ้าดูตัวเลขย้อนหลังณสิ้นปี 2024 นะครับ อัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross margin สูงมากประมาณราวๆ 84.66%
โห สูงมาก
ครับ แล้วอัตรากำไรสุทธิหรือ net margin ก็ยอดเยี่ยมเลยประมาณ 35%ได้
เกือบ 35%เลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งถือว่าสูงมากในอุตสาหกรรมยา มันสะท้อนพลังในการตั้งราคา และก็ประสิทธิภาพการผลิตเขาด้วย สำหรับปี 2024 นี้ เขาคาดการรายได้รวมไว้ที่ประมาณ 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ แล้วก็กำไรสุทธิอีกราวๆ 1.4 หมื่นล้านดอลลาร์ โตขึ้นเยอะเลย
อือหือ อัตรากำไรระดับนี้เกือบจะเหมือนบริษัทเทคเลยนะคะ แต่มันจะยั่งยืนแค่ไหนคะในระยะยาวสำหรับบริษัทยาที่มักจะเจอแรงกดดันเรื่องราคาอยู่เรื่อย
เป็นคำถามที่ดีครับ คือตอนนี้เนี่ยความต้องการยามันสูงมากจริง ๆ ก็ทำให้ Novo Nordisk ยังตั้งราคาได้ดี ยังรักษาความสามารถในการทำกำไรไว้ได้ แต่ในระยะยาวเนี่ยแรงกดดันเรื่องราคาทั้งจากภาครัฐ จากคู่แข่ง อันนี้เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับ กระแสเงินสดอิสระหรือ Free Cash Flow ของเขาต้องแข็งแกร่งมาก ประมาณ 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2024 แม้จะลดลงนิดหน่อยจากปีก่อน แต่ก็เหมือนเป็นเงินทุนสำคัญให้บริษัทใช้ลงทุน R&D ต่อเนื่อง แล้วก็ที่สำคัญคือ ขยายกำลังการผลิต
อ๋อค่ะ
ครับ ต้องขยายเยอะมากเพื่อรองรับความต้องการที่มัน โอ้โห ล้นหลามทั่วโลกเลย
การขยายกำลังผลิตนี่เองก็เป็นหนึ่งในข้อได้เปรียบสำคัญของเขาด้วยนอกเหนือจากตัวยาเองใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ข้อได้เปรียบในการแข่งขันของ Novo Nordisk นี่ชัดเจนหลายด้านเลย 1 คือความเป็นผู้นำตลาดเบาหวานกับโรคอ้วน ที่ค่อนข้างทิ้งห่างคู่แข่งพอสมควร โดยเฉพาะกลุ่ม GLP-1
ค่ะ
2 ก็คือ R&D ที่แข็งแกร่ง อย่างที่เราคุยกันทำให้มีนวัตกรรมออกมาเรื่อยๆ แล้วก็มีสิทธิบัตรคุ้มครองยาสำคัญสำคัญอยู่ 3 คือความเชี่ยวชาญแล้วก็ขนาดการผลิต หรือ manufacturing scale ที่ใหญ่ระดับโลกเลย โดยเฉพาะอินซูลินกับ GLP-1 อันนี้สร้างกำแพงให้คู่แข่งรายใหม่เข้ามาได้ยากเหมือนกันนะครับ เพราะต้องลงทุนเยอะมาก
อืม เข้าใจค่ะ
ครับ และสุดท้ายก็คือ เครือข่ายการจัดจำหน่ายที่แข็งแกร่งเข้าถึงตลาดทั่วโลก
แล้วปัจจัยอะไรที่จะขับเคลื่อนการเติบโตต่อไปอีกคะ นอกเหนือจากความต้องการยาที่สูงอยู่แล้วตอนนี้
ครับ ปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญเลยก็คือ แนวโน้มปัญหาสุขภาพทั่วโลก อย่างนี้บอกครับ ทั้งเบาหวาน ทั้งโรคอ้วน ที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลงง่าย ๆ นี่คือตลาดที่ใหญ่มากแล้วก็ยังโตได้อีกเยอะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับ ศักยภาพของโอเซมปิกกับวีโกวีเนี่ยยังไม่หมดแค่นี้ คือเขามีการวิจัยต่อเนื่องเพื่อจะขยายข้อบ่งใช้ใหม่ๆ เช่น เอาไปใช้กับเรื่องสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งถ้าทำได้สำเร็จนะ โอ้โห ก็จะเปิดตลาดได้อีกมหาศาลเลย
น่าสนใจมากค่ะ
ครับ บวกกับยาใหม่ๆ ที่อยู่ใน pipeline หรือท่อการพัฒนาของเขา แล้วก็การลงทุนขยายโรงงานที่ทำอยู่ตลอดเพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนยาด้วย
ฟังดูมีแต่โอกาสเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่เหรียญก็มีสองด้านเสมอ ความเสี่ยงที่น่ากังวลที่สุดสำหรับ Novo Nordisk คืออะไรบ้างคะ
แน่นอนครับ ความเสี่ยงสำคัญอันดับแรกเลยคือการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะจากคู่แข่งตัวฉกาจอย่างอีไลลิลลี่นะครับ เขามียาเมาจาโร่กับเซปบาว
อ๋อสองตัวนั้น
ครับ ซึ่งเป็นยาในกลุ่มใกล้เคียงกัน แล้วก็ประสิทธิภาพสูงมากเหมือนกัน การแข่งขันตรงนี้จะกดดันทั้งส่วนแบ่งตลาดและก็ราคาขายแน่นอน
แล้วเรื่องสิทธิบัตรล่ะคะ ที่มักจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของบริษัทยาเลย
ใช่เลยครับ อันนั้นคือความเสี่ยงสำคัญอีกข้อเลย การทยอยหมดอายุของสิทธิบัตรยาหลักๆ เนี่ย มันจะเปิดประตูให้ผู้ผลิตยาชื่อสามัญหรือ generic drugs เข้ามาแข่งด้วยราคาที่ถูกกว่ามาก ซึ่งก็จะกระทบรายได้กำไรอย่างแน่นอน
อืม จริงด้วยค่ะ
ครับ นอกจากนี้ก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องกฎระเบียบที่เข้มงวดขึ้นเรื่อยๆ ทั้งเรื่องการอนุมัติยา การกำหนดราคา รวมถึงความท้าทายในการผลิต การจัดการ supply chain ให้ทันกับความต้องการ อย่างที่เราก็เห็นข่าวเรื่องยาขาดตลาดอยู่เรื่อยๆนะครับ
สรุปแล้ว Novo Nordisk ก็คือกรณีศึกษาที่น่าทึ่งมาก ๆ นะคะ ของการสร้างนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพสำคัญสำคัญ จนกลายเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกไปแล้ว แต่ก็อยู่ท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือดแล้วก็ความท้าทายรอบด้านเลย ทั้งเรื่องผลิต ราคา สิทธิบัตร
ถูกต้องครับ เป็นภาพสะท้อนของการเป็นผู้นำที่ต้องเจอทั้งโอกาสและความเสี่ยงมหาศาลจริง ๆ ศักยภาพในระยะยาวอย่างน่าสนใจนะครับ แต่ก็ต้องจับตาดูเรื่องการแข่งขัน การหมดอายุของสิทธิบัตร แล้วก็แรงกดดันเรื่องราคาอย่างใกล้ชิดเลย ถือเป็นบทเรียนสำคัญเลยครับ เกี่ยวกับการบริหารจัดการนวัตกรรม การเติบโตในอุตสาหกรรมยาที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก
มีประเด็นหนึ่งที่น่าคิดต่อนะคะ คือการที่บริษัททุ่มเททรัพยากรเยอะมากไปกับยาแค่กลุ่มเดียวอย่าง GLP-1 เนี่ย มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับกลยุทธ์ของบริษัทยาใหญ่ ๆ ในอนาคตบ้างไหมคะ ว่าจะเป็นแนวทางแบบความเสี่ยงสูงผลตอบแทนสูง ที่จะเน้นความเชี่ยวชาญเฉพาะทางมากขึ้นหรือเปล่า อันนี้น่าคิดต่อเหมือนกันค่ะ